โภชนาการที่ดี เด็กๆรู้ไหมคะว่าโภชนาการที่ดีคืออะไร โภชนาการที่ดีคือ อาหารที่ดีมีประโยชน์และปลอดภัยต่อร่างกาย แล้วอาหารที่ดีมีประโยชน์มีอะไรบ้าง คำตอบก็คืออาหารหลัก 5 หมู่นั่นเองค่ะ หมู่ที่ 1 คือโปรตีน หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 เกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆ หมู่ที่ 4 วิตามิน และหมู่ที่ 5 คือไขมันค่ะ เรามาทำความรู้จักอาหารแต่ละหมู่รวมทั้งประโยชน์กันเลยค่ะ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว และธัญพืชต่างๆ ค่ะ ประโยชน์ของโปรตีนคือ 1. สร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอ 2. สร้างกล้ามเนื้อ 3. สร้างภูมิคุ้มกัน 4. ควบคุมอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานเป็นปกติ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว น้ำตาล มันชนิดต่างๆ และผักบางชนิด ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต 1. ให้พลังงานกับร่างกาย 2. ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้เป็นปกติ 3. ช่วยให้ฟื้นตัวจากอาการป่วยได้ดี และ 4. เป็นอาหารของเซลล์และเนื้อเยื่อในสมอง 3. เกลือแร่และแร่ธาตุ ได้แก่ผักชนิดต่างๆ ประโยชน์ของเกลือแร่และแร่ธาตุ 1. เสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย 2. ช่วยบำรุงดวงตา 3. ช่วยระบบการย่อยอาหาร และ 4. เสริมสร้างเซลล์ของระบบประสาท หมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ ประโยชน์ของวิตามิน 1. วิตามิน A บำรุงสายตา กระดูก ฟัน และเหงือก 2. วิตามิน B บำรุงประสาทและผิวพรรณ 3. วิตามิน C ป้องกันหวัดและเลือดออกตามไรฟัน 4. วิตามิน D เสริมแคลเซียมและฟอสฟอรัส 5. วิตามิน E ลดความเสื่อมของเซลล์ 6. วิตามิน K สร้างลิ่มเลือด ป้องกันกระดูกเปราะ หมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่น้ำมันจากพืชและน้ำมันจากสัตว์ ไข่แดงและถั่วต่างๆ ประโยชน์ของไขมัน 1. เป็นแหล่งพลังงานที่ขาดไม่ได้ 2. ช่วยละลายและดูดซึมวิตามินหลายชนิด 3. ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และ 4. กระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย ตอนนี้ทุกคนได้รู้จักอาหารทั้ง 5 หมู่แล้ว นอกจากจะรู้จักเลือกรับประทาน ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะอาหารบางประเภท ถ้ารับประทานในปริมาณที่มากเกินความต้องการของร่างกาย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ เช่น ไขมันและคาร์โบไฮเดรตค่ะ และอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะคะ You are what you eat เราจะมีสุขภาพและร่างกายแบบไหน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารับประทานค่ะ ขอให้เด็กๆ มีสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ